ช่วงนี้นำคุณผู้ชมค่ะไปดูการใช้ชีวิตวิถีชาวบ้านตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านเตาปูนค่ะ ซึ่งอยู่เขตชานเมืองยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ที่บ้านเตาปูนเขตชานเมืองยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านที่นี่มีพื้นที่คนละ 1-2 ไร่ ได้หันมาปรับเป็นการทำเกษตรผสมผสาน มีทั้งเลี้ยงปลาปลูกผักผลไม้นะคะ ทุเรียนมังคุดมะพร้าว และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อไว้รับประทานกันในครอบครัว พอเหลือนะคะก็จะแบ่งปันเพื่อนบ้าน รวมทั้งขายเป็นรายได้ให้ครอบครัวค่ะ อย่างที่สวนเกษตรผสมผสานของนายพัชรพลแก้วจำรัด ได้ใช้เนื้อที่เกือบ 2 ไร่ค่ะ ปลูกทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ผลค่ะขุดบ่อเลี้ยงปลา ช่วงวันว่างนะคะ ถึงเวลามีฝนตกลงมาในพื้นที่ เพื่อนๆก็จะมารวมกลุ่มทอดแหในบ่อปลาที่เลี้ยงไว้นำไปรับประทานค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นปลานิลแดง ปลานิลขาว ปลานิลดำ ปลาบ้าค่ะ ซึ่งผู้ที่หว่านแหหรือว่าทอดแหนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญ ถึงจะได้ปลาจำนวนมาก โดยก่อนจะเหวี่ยงแหลงในบ่อต้องล่อปลาขึ้นมาด้วยอาหาร จากนั้นนะคะก็สามารถทอดแหได้เลย ซึ่งก็โชคดีนะคะว่าทอดแหครั้งแรกได้ปลาตัวใหญ่รวมๆกันมีน้ำหนักกว่า 15 กิโลกรัมนะคะ ส่วนปลาตัวเล็กที่ติดมาด้วยก็จะปล่อยกลับลงไปในบ่อ เพื่อให้ตัวโตก่อนที่จะจับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่ได้ปลาขึ้นมาแล้วครับ จะนำไปล้างทำความสะอาด ขอดเกล็ด ทาเกลือ ตั้งเตา ติดเตาถ่าน เผาปลา มานั่งล้อมวงทานปลากันอย่างมีความสุขสนุกสนาน นับเป็นบรรยากาศการพักผ่อนในครอบครัวญาติๆและหมู่เพื่อน ที่เป็นวิถีชีวิตที่มีความสุขอย่างพอเพียงครับ นายพัชรพลแก้วจำหลัดเล่าให้ฟังว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ เริ่มทำมาเกือบ 2 ปีแล้วครับ ช่วงแรกคิดกับแฟนว่าพื้นที่นี้เป็นที่ลุ่มจะเอาดินจากไหนมาถมก็เลยต้องขุดบ่อ ได้ผลประโยชน์จากการขุดบ่อได้เลี้ยงปลาด้วย มีทั้งปลาธรรมชาติ ปลานิลปลาหมอปลาช่อน พอน้ำท่วมปลาจะเข้ามาอยู่เยอะมาก นอกจากนี้ได้ทำเป็นที่พักผ่อนเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆได้มาสังสรรค์ ส่วนผลผลิตที่ปลูกรอบๆบ่อตัดขายได้เรื่อยๆ เหลือจากขายก็เอาไว้แจกให้เพื่อนๆครับ